A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมวันนี้มาเจอกันในเกม SummonersWar Chronicles นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง 7 สิ่งที่มือใหม่หรือว่าเป็นผู้เล่นมือเก่าเนาะไม่ควรทำเวลาเล่นเกมนี้นะครับเพราะถ้าเกิดพลาดมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะช้ากว่าคนอื่นนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยใครที่สนใจจะเติมเกม SummonersWar Chronicles นะครับผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับร้านนี้ถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับรับเติมทุกแพ็คในเกมเลยนะฮะทั้ง Battle Pass แพ็ครายเดือนทุกแพ็คเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ สามารถซื้อได้ในราคาถูกนะครับเทียบราคาจากตารางได้เลยนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าราคานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนๆสามารถทักไปที่เพจและสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับโอเคครับผมมาดูข้อแรกกันก่อนแล้วกันนะครับข้อแรกเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องตัวละครเนาะตัวละครของเกมนี้เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายให้เราเล่นเลยถูกไหมครับช่วงแรกไม่ควรอัพตัวละครมั่วซั่วไปหมดเลยอัพทุกตัวในช่วงแรกเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสูญเสียทรัพยากรไปเยอะมากนะครับผมเพราะว่าทรัพยากรในการอัพตัวละครเนี่ยมันใช้เยอะครับพอมันใช้เยอะเสร็จทีนี้แรกๆเนี่ยเรายังไม่ขาดใช่ไหมพอเล่นๆไปเนี่ยเดี๋ยวขาดนู่นขาดนี่ขาดนั่นฟาร์มไปโอ้โหกว่าจะเก็บครบมาเห็นไหมมันไม่พอนะครับยังไงก็ไม่พอนะครับให้เจาะจงเป็นแต่ละตัวตัวไปช่วงแรกก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะให้ไปดูคลิปเก่าผมได้นะคลิปเก่าผมลงไปแล้วนะครับตัวที่ควรจะเล่นในช่วงแรกก็จะเป็น3ทหารเสือหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวแมวนะครับผมตัวแมวนี่ก็ปั้นได้เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะจะเป็นตัวอวยของเพื่อนได้เลยนะครับผมจะปั้นตัวไหนข้อที่2เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เศษตัวละครนะครับในการอัพ skill เท่านั้นนะเพราะว่าเวลาเพื่อนๆเปิดได้ตัวซ้ำมาถูกไหมครับตัวละครเนี่ยจะโดนเปลี่ยนเป็นเศษตัวละครถูกไหม แล้วการที่เราใช้เศษตัวละครเนี่ยมันอัพได้2อย่างครับ3อย่างเลยแหละอย่างแรกคือ skill อย่างที่2คือวิวัฒนาการหรือว่าเพิ่มเลเวลนะครับเพิ่ม max level เนาะอย่างสุดท้ายจะเป็นการปลุกพลังในช่วงแรกผมแนะนำว่าหากตัวเพื่อนๆมีจำกัดนะฮะให้เพื่อนๆทำการอัพ skill ให้ตันก่อนนะเพื่อนๆนะให้อัพ skill ให้ตันก่อนเลยใครที่มีเดวิมอนสามารถใช้ได้ครับถ้าไม่มีเดวิมอนก็ให้ใช้เศษอัพได้เลยอย่าเอาเศษไปใช้ในการวิวัฒนาการเด็ดขาดนะครับเพราะการวิวัฒนาการเนี่ยจริงๆเราจะใช้ตัวโพลิงได้นะโพลิงเป็นยังไงนี่ไอตัวโพลิงสีรุ้งตรงนี้นะฮะใช้ตรงนี้ได้เลยเราไม่จำเป็นต้องใช้เศษตัวละครนะมันเปลืองมากแล้วในกรณีที่ skill เพื่อนๆเต็มแล้วเหมือนของผมตอนนี้ใช่ไหมผมทำของจินไฟเนี่ยมันเต็มแล้ว skill เพื่อนๆสามารถใช้เศษในการปลุกพลังได้แต่ว่าผมแนะนำว่าในการปลุกพลังของ monster ให้ทำหลังสุดนะไอ้กรณีที่ใช้เศษแบบนี้นะครับเพราะ stat ที่มันเพิ่มมามันไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆนะลองดูนะครับจาก9ไป10เนี่ย stat มาเพิ่มค่า attack เพิ่มมาแค่ไม่ถึง100นะครับเพิ่มมาแค่60เอง stat อื่นๆก็เพิ่มมานิดหน่อยนิดหน่อย คือถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆในช่วงแรกก็ไม่ควรทำนะครับผมสำหรับการปลุกพลังขั้น 10 เป็นต้นไปนะครับผมให้คาไว้ที่ขั้น 10 ก็ได้ถ้าอยากปลุกนะพยายามเอา skill ให้เต็มก่อนนะฮะข้อถัดไปข้อที่ 3 นะครับข้อที่ 3 เนี่ยเราไม่ควรปั้นตัวละคร 5 ดาวเป็นตัวแรกนะฮะอันนี้ขอย้ำเลยนะครับอย่าปั้นตัวละคร 5 ดาวเป็นตัวแรกถ้าเพื่อนๆไม่ได้เติมเยอะจริงๆหรือว่ามีเศษในการอัพ skill เยอะจริงๆห้ามปั้นเด็ดขาดเลยนะ ตรงนี้เพราะมันสิ้นเปลืองทรัพยากรเยอะมากในการปั้น 5 ดาวนะผมลองปั้นแล้วคือแบบโอ้โหใช้เยอะมากจริงๆนะครับเราควรจะปั้นพวกตัว 3 ดาวก่อนเพื่อมาแบกดันฟาร์มทรัพยากรในช่วงแรกให้ได้ก่อนหลังจากนั้นค่อยมาปั้นทีหลังนะครับเพราะว่าการปั้นตัวละคร 5 ดาวเนี่ยมันใช้เศษเดวิมอนเยอะมากครับ skill ก็ใช้เดวิมอนถูกไหมเนี่ยอีฟรีดผมยังไม่มีเห็นไหมเนี่ยใช้เดวิมอนเยอะมากนะครับแล้วเดวิมอนเนี่ยหายากมากนะครับสำหรับเกมนี้ มันใช้แทนเศษทั้งหมด10 เศษเลยใช่ไหมเศษตัวละครก็หายากเดวิมอนก็หายากทุกอย่างหายากหมดเลยมันปั้นยากนะครับแนะนำให้ปั้นช่วงหลังดีกว่าควรคิดดีๆก่อนปั้นตัวละคร 5 ดาวนะแต่สำหรับคนที่ปั้นไปแล้วเนี่ยมันมีวิธีอยู่นะครับวิธีการรีนะครับ reset ตัวละครเราเนี่ยกดคำว่าคืนสภาพตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้เราจะได้ทรัพยากรในการปั้นตัวละครนั้นๆมาทั้งหมดเลยแล้วก็ reset กลับไปตัวเหมือนแบบเพิ่งเปิดมากาชาเลยนะเลเวล1แบบ5ดาวเลยอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมได้เศษเดวิมอนมาทั้งหมดเลยแล้วได้ทรัพยากรทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใช้ในช่วงหลังก็ได้นะในกรณีที่เพื่อนๆคิดว่าจะใช้เศษตัวละครเรามีเดวิมอนเยอะพอแล้วตอนนี้เราอยากใช้ skill ไปกับเดวิมอนอย่างเดียวแล้วเราก็สามารถรีเอาเศษมาเพื่ออัพปลุกพลังได้เพราะปลุกพลังในขั้นหลังๆเนี่ยเราจะใช้เศษตรงนี้ก็เป็น trick เล็กๆเหมือนกันนะแต่ว่าช่วงแรกยังไงก็ตาม skill ให้เต็มก่อนปลุกพลังทีหลังครับปลุกพลังไม่ได้เพิ่มเยอะครับ skill เพิ่มเยอะกว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆเอาง่ายๆให้เห็นภาพเลยดีกว่านะครับ skill ultimate ของน้องจินไฟตัวนี้นะฮะเลเวล1เนี่ยจะอยู่ที่ 581% เลเวล2 1,666.6% ครับโคตรแรงแรงมากครับเห็นไหมขั้น1ขั้น2โคตรต่างอันนี้เช่นเดียวกันครับสมมุติที่เลเวล1 400นะฮะเลเวล4 600เลเวล7 900ครับต่างกันครึ่งหนึ่งครับ ผมก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำการอัพ skill ก่อนนะฮะอย่างที่บอกไปที่ข้อที่4ดีกว่านะครับข้อที่4เนี่ยพวก dungeon ประจำวันนะเพื่อนๆนะพวก dungeon ประจำวันพวกนี้ใครที่ซื้อพาร์ทมานะครับผมมันจะมีการคูณ2ในการลงดันนั้นๆในแต่ละวันนะครับอย่างเช่นไครอสเราจะคูณ2แค่3รอบถูกไหม คูณ2 3ครั้งเราควรจะมาลงชั้นที่สูงที่สุดก่อนแล้วค่อยไปเก็บตกชั้นที่มันเลี้ยวต่ำๆนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไปลงชั้นต่ำแล้วคูณ2เนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าครับทรัพยากรไม่คุ้มเพื่อนๆพยายามนะฮะลงชั้นสูงสุดก่อนให้ครบแล้วก็ถ้าอยากเก็บชั้นเล็กๆนะน้อยๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็รีมาก็ได้หรือว่าใช้ ฟาร์มใบมาแล้วใช้ใบไปกับชั้นต่ำๆก็ได้นะครับตรงนี้นะจะทำให้เราเนี่ยมีทรัพยากรที่เยอะเหมือนกันนะครับอย่างถัดไปเนี่ยไปพูดเรื่อง quest กันบ้างนะฮะเรื่อง quest เนี่ยมันจะมีการเล่น quest ซ้ำนะครับ quest ซ้ำเนี่ยจริงๆมันเล่นได้ตั้งแต่แรกเลยครับเพื่อนๆในการฟาร์มทรัพยากรทั้ง EXP แล้วก็ใบเปิดกาชาตั๋วลง arena ทุกๆอย่างครับผมทุกๆอย่างฟาร์มได้หมดเลยแต่ทีนี้ผมจะไม่แนะนำนะครับในการลง quest ซ้ำตั้งแต่แรกๆเพราะอะไรเพราะว่าของที่ได้มันน้อยครับแล้วมันใช้ใบเยอะมากครับมันใช้ใบแบบโอ้โหมันไม่คุ้มค่านะฮะถ้าให้ผมแนะนำนะเพื่อนๆเล่น quest ให้จบก่อนนะครับผม quest จบแล้วเพื่อนๆเก็บเลเวลมาอีกนิดหน่อยเพื่อนๆจะเลเวลมาประมาณสัก50กว่านะครับ50กว่าเนี่ยหลังจากเพื่อนๆเลเวล55เนี่ยมันจะมีนี่ quest นี้ครับผมที่ให้เราเนี่ยฟาร์มตั๋ว ดันเติบโตได้แล้วก็มีบัตรกาชาด้วยแล้วก็มีที่มากกว่านั้นก็คือลมหายใจแห่งชีวิตครับตรงนี้สำคัญมากครับเพราะมันหายากนะสำหรับเกมนี้นะฮะลงมาฟาร์มตรงนี้ได้เลยนะครับผมตรงนี้ผมแนะนำนะแต่ว่าไม่ใช่ฟาร์มได้แค่ดันนี้นะผมแนะนำฟาร์มแบบดัน EXP ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า EXP เนี่ยเดี๋ยวตอนหลังเนี่ยมันจะเริ่มเกินแล้วนะครับเพราะว่าเราปั้นตัวละครอะไรไปเยอะแล้วแล้วของแจกเป็นขวด potion เนี่ยก็ได้มาจาก quest ได้จากอะไรค่อนข้างเยอะนะครับผมที่แนะนำจริงๆก็จะเป็นดันพวกนี้นะพวกนี้ก็ได้ครับผม essence หรือว่าใครชอบ PVP ก็ลง arena ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับ quest ซ้ำนะครับไปเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเรื่องต่อไปเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่อง rune นะครับเรื่อง rune จริงๆแล้วเกมนี้เนี่ย rune ดีที่สุดตอนนี้ก็จะเป็น5ดาวใช่ไหม5ดาวส้มนะครับส่วนตรงนี้คือดีที่สุดตีบวกสุดคือ15ถูกไหมแต่ว่าดาวที่แรกๆเนี่ยเพื่อนๆจะหา5ดาวยากใช่ไหม มันได้ตั้งแต่1ดาว2ดาว3ดาวเรื่อยๆมาตาม quest นะครับบาง quest ก็ให้ถึง4ดาว5ดาวก็มีแต่ว่าผมแนะนำนะครับในช่วงแรกเนี่ยถ้าเพื่อนๆได้3ดาวมาแล้วจริงๆถ้า3ดาว op สวยๆเพื่อนๆสามารถตีบวกได้เลยบวกไปสัก12นะครับเพราะว่าการตีบวกช่วงแรกเนี่ยมันไม่ได้เปลืองทรัพยากรเยอะนะฮะต่อให้เราไม่ได้ใช้เราย่อยมามันก็คืนทรัพยากรมาส่วนหนึ่ง มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเยอะนะครับผมเคยลองเล่นแบบไม่ตีบวกและแบบกัก rune นะครับกัก rune แบบไม่ตีบวกค่อยตีบวกตอนสุดท้ายสรุปแล้วต้องตีอยู่ดีเพราะค่าพลังเราไม่เยอะพอการผ่าน dungeon แต่ละดันมัน require ค่าพลังที่ต่างกันถูกไหมค่าพลังเราน้อยเกินไปโดนหักนะครับโดนหัก damage โดน damage เสริมแรงขึ้นจากบอสแรงขึ้นอย่างเงี้ยเราไม่ไหวนะฮะแนะนำให้บวกไปสัก12ทั้งตัวก่อนก็ได้นะครับสำหรับตัว damage ตัว tank เนาะตัว sup ไม่เป็นไรนะฮะตัว sup ไม่เป็นไรอีกตัวหนึ่ง pixie นะไม่เป็นไร ตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะมันทำให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะหลังจาก3ดาวเพื่อนๆก็จะสามารถฟาร์ม5ดาวได้แล้วครับพอฟาร์ม5ดาวได้เพื่อนๆค่อยย้ายมาเปลี่ยนเป็น5ดาวทีหลังนะครับผม มากันที่ข้อสุดท้ายดีกว่านะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยการใช้คริสตัลครับ เพื่อนๆ การใช้คริสตัลหรือว่าเพชรแดงนะเพื่อนเพื่อนๆไม่ควรใช้คริสตัลไปกับการสุ่มกาชานะครับ โดยเฉพาะแพ็คอันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูนี่แพ็คนี้แพ็คแรกเนี่ยมันจะเป็นแพ็ค2,500แพ็คหลังจะเป็น 8,500ถ้าจะไม่ผิดนะเพราะมันสิ้นเปลืองมากๆ เราต้องมาลุ้นอีกนะครับผมว่าตัวละครที่ออกเนี่ยจะตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่าถูกไหมมันมีสิทธิ์ที่จะเติบโตหรือไม่เติบโตก็ได้นะครับผมอาจจะเติบโตน้อยอะไรประมาณนี้นะ แนะนำนะครับเพชรแดงถ้าเป็นสายฟรีเติมน้อยเนี่ยควรจะไปลงกับอย่างอื่นครับ อย่างเช่น อย่างแรกเลยเพื่อนๆเข้ามาตรงที่อัปเกรด and วิวัฒนาการนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่2แพ็กเกจนะที่เราต้องซื้อทุก week นะฮะแพ็กเกจแรกเป็นแพ็กตั๋ววิถีการเติบโตนะฮะตรงนี้น่าจะราคาประมาณ500นะครับผมแพ็คที่2จะเป็นแพ็คตั๋วโถง essence นะฮะตรงนี้ก็500เหมือนกันเพราะตรงนี้เนี่ยได้ตั๋วค่อนข้างเยอะนะ12ในราคานี้โคตรคุ้มนะฮะให้มาใช้กับพวกนี้คุ้มกว่านะครับนี่คือต่อ week นะแล้วต้องเข้ามาที่หมวดของใช้ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เหมือนกันครับนี่50กล่องตรงนี้จะราคาผมจำไม่ได้น่าจะประมาณ200นะมันจะได้ essence มาสุ่มนะประมาณ50ชิ้นนะครับตรงนี้ก็ คุ้มเช่นเดียวกันนะครับผมแหล่งที่ใช้เพชรแดงต่อไปก็จะเป็นพวกไครอสนะครับไครอสตรงนี้ก็เหมือนกันครับผมตรงนี้เพื่อนๆสามารถรีได้นะครับครั้งแรกจะอยู่ที่100เพชรถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้นะฮะ100เพชรรีวันละครั้งก็พอนะครับสำหรับสายเติมน้อยหรือว่าสายฟรีนะฮะแล้วก็จะมีวิธีการเติบโตดันเติบโตพวกดัน rune ตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันครับดัน rune ก็รีได้วันละหลายครั้งเหมือนกันรีได้วันละหลายครั้งเหมือนกันนะครับแต่ว่าครั้งถัดๆไปเนี่ยมันจะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะฮะพวกนี้รีแค่วันละครั้งนะครับพวกนี้จะทำให้เราเติบโตชัวร์ๆเลยนะฮะดีกว่าที่เราต้องมาลุ้นสกอร์หรือว่าใครที่ชอบอยากลุ้นนะครับอยากลุ้นว่าตัวเองได้ตัว5ดาวหรือเปล่าแสงมืดหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ไปเปิดได้เหมือนกันนะครับเราจะไม่ขัดศรัทธานะฮะแต่ว่าถ้าให้คุ้มที่สุดเนี่ยผมมองว่าพวกนี้คุ้มมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะขอบคุณครับ